ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน มันทำให้ฉันดูที่มีสไตล์
ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอ๊บแบ๊วและใช้บีบีสุดปรีสุดซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมน่านหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอ get ฉันก็โอเค ลา ลาลา เออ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 ลา ลาลานั่นก็สุดยอดแล้ว แค่เพียงเธอ get ฉันก็โอเค
เฮ้ย พวกแกคิดว่าจุดเด่นของพวกเราคืออะไรอะ
อย่างนี้มันต้อง
ตามใจ จุดเด่นคือ หนึ่ง เป็นคนขยันอ่านหนังสือ สอง เก่งภาษาอังกฤษ สาม เป็นคนใจเย็น สี่ ขี้สงสัยสงสัย ฟางมีจุดเด่นคือ หนึ่ง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สอง มีภาวะความเป็นผู้นำ สาม กล้าแสดงออก สี่ ขี้สงสัยมากค่ะ เอิร์กอาร์คจุดเด่นคือ หนึ่ง พูดเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย สอง วิเคราะห์ข้อมูลเก่งและแม่นยำ สาม เป็นคนรอบคอบ มีความเป็นตัวของตัวเอง สี่ มีอารมณ์ศิลปินด้วยนะ
จากจุดเด่นของพวกเราแต่ละคนแล้ว เราเชื่อว่าความสามารถของพวกเราทั้งสามคนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย จะทำให้คณะกรรมการได้เห็นได้ให้โอกาสพวกเราได้ไปแสดงศักยภาพต่อไป และถึงแม้ว่าพวกเราจะมีความคิดความสามารถที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเราได้มารวมตัวกัน ก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวมากค่ะ
สิ่งที่คาดว่ากรรมการจะประทับใจพวกหนูเหรอคะ ก็คือความร่าเริงค่ะ
พวกหนูอะพูดมาก
แล้วพวกหนูก็ขี้สงสัยด้วย และที่สำคัญค่ะพวกหนูอะน่ารัก ก็ขอให้กรรมการค่ะช่วยรับพวกหนูไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมดวงใจด้วยนะคะ
What reason that you join Thailand Science Talent?
I would like to have a new experience. Moreover, I would like to use my skill to make good friends for my school because I never done anything for my school. In addition, I think this is my first step for being a society that I never been before, and I will know myself better.
You say everything I would like to say. Yes, I think so.
And you?
What the reason that you join Thailand Science Talent?
Uh, well, I would like to improve my courage and use my skill to make benefit. And the reason same same her. What reason that you join Thailand Science Talent?
Mm, I would like to use my knowledge, although I don't have enough. <laughs> And would like to do new things for make more self-confident.
อืมถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทจริงๆเหรอ
ถ้าพวกเราได้เงินหนึ่งล้านบาทจริงๆเหรอคะ พวกเราก็คงจะดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าพวกเราก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี ก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งวิทย์แล้วล่ะค่ะ พวกหนูนะคะก็จะนำเงินนี้ไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร นั่นก็คือนักเรียนในโรงเรียนให้มีศักยภาพที่ดี และใช้เงินนี้ให้คุ้มค่าที่สุด แต่ทุกๆอย่างก็ไม่ได้พัฒนาและเจริญไปได้ด้วยวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว หนูซึ่งเป็นเด็กวิทย์คนหนึ่งที่ได้รับการเรียนรู้มาในระดับหนึ่งแล้ว ก็อยากที่จะให้คนอื่นๆได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราต้องการให้นักเรียนที่มีความสามารถในด้านอื่นๆ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อไป ดังนั้นจึงแบ่งสรรปันส่วนเงินนี้ออกเป็นส่วนๆ เพื่อจัดสรรให้มีความเหมาะสม และได้รับประโยชน์สูงสุดจากหลายๆด้านภายในโรงเรียน แต่สิ่งหนึ่งที่พวกหนูอยากจะทำเป็นอันดับแรกคือ การจัดซื้ออุปกรณ์การทดลองให้เพียงพอ ที่ไม่ใช่แต่เด็ก gifted อย่างหนูเท่านั้นที่ใช้ได้ แต่จะเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนทุกคนสามารถสัมผัส สามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้จริงค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยในการพัฒนาให้นักเรียนของโรงเรียนเราเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพที่พร้อมต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ